คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ คุณเข้าไปจีบใครสักคน คุณสนใจเขา คุณชอบเขา แต่เขากลับไม่สนใจใยดีคุณเลย หรืออีกเคสหนึ่งคือเขาเข้ามาจีบคุณ เขาสนใจคุณก่อน แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งคุณเริ่มสนใจเขา แต่เขากลับหมดความสนใจตัวคุณไปซะเฉยๆ โดยที่คุณก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเพราะอะไร แต่ไม่ว่าจะเคสไหนก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วคุณต้องรู้สึกว่าคุณเหมือนต้องวิ่งตามคนที่เขาไม่สนใจคุณ แล้วคุณก็รู้สึกเหนื่อย แต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับผมจะมาบอกครับว่าคุณต้องทำยังไง แต่ผมจะไม่ได้บอกนะครับว่าคุณต้องทำยังไง เพื่อให้เขาสนใจคุณ แต่ผมจะมาบอกครับว่าคุณต้องทำยังไง เพื่อให้คุณสามารถเดินต่อไปข้างหน้า โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องสนใจเลยว่าเขาจะสนใจคุณหรือเปล่าทำไมผมถึงให้คำแนะนำแบบนี้ เพราะว่าการที่คุณพยายามจะทำให้คนที่ไม่สนใจคุณมาสนใจคุณ มันเป็นเรื่องที่ยากครับ เพราะเขาหมดความสนใจตัวคุณไปแล้ว ต่อให้เขาเคยมีมันก็ตาม หรือบางคนเขาไม่เคยมีเลย ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ นี่คือสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมมันได้ครับ และแน่นอนแหละว่าทำไมตอนนี้คุณถึงรู้สึกว่ามันน่าอึดอัด มันทุกข์ใจ มันไม่สบายใจ เพราะคุณมัวแต่ไปโฟกัสในสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ไง ก็คือทำให้คนที่ไม่สนใจมาสนใจคุณ นี่คือสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณถึงไม่สบายใจ อึดอัดและเป็นทุกข์ แต่ถ้าหากว่าคุณหันมาโฟกัสในสิ่งที่คุณควบคุมได้ คุณจะเป็นอิสระมากเลยครับ เพราะคุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ และผลลัพธ์มันจะเป็นแบบไหน เพราะคุณสามารถควบคุมมันได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นครับ ถ้าหากว่าคุณเจอคนที่เขาไม่สนใจคุณ สิ่งที่คุณควรทำเป็นอันดับแรกเลยก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยครับ ถ้าเขาไม่สนใจก็ปล่อยให้เขาไม่สนใจไปนั่นแหละ มันอาจจะฟังดูกวนๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ เพราะในความสัมพันธ์นะครับ การที่คู่คู่หนึ่งเนี่ยจะเป็นแฟนกันเนี่ย มันต้องเป็น feel แบบว่าฉันก็ทุ่มเทให้เธอ เธอก็ทุ่มเทให้ฉัน เราผลัดกันทุ่มเท และความสัมพันธ์มันก็เจริญเติบโตงอกงาม สวยงาม นี่คือคนจะเป็นแฟนกันเขามักจะเดินกันแบบนี้ แต่สิ่งที่คุณทำอยู่คืออะไร คุณทุ่มเทให้เขาอยู่ฝ่ายเดียว และเขาก็วิ่งหนีคุณ คำถามคือเมื่อความสัมพันธ์มันเป็นแบบอีกคนวิ่งตาม อีกคนวิ่งหนี เมื่อไหร่มันจะไปถึงจุดที่เราต้องการครับ แน่นอนว่ามันก็ยากถูกไหม และมันก็เหนื่อยคุณด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเจอคนที่เขาไม่สนใจคุณ สิ่งที่คุณควรทำคือเลิกโฟกัสเขาและกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมาโฟกัสที่คุณค่าของตัวเอง ถ้าหากว่าวันนี้คุณต้องวิ่งตามใครสักคน นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเองมากพอ และเมื่อคนคนหนึ่งไม่เห็นคุณค่าในตัวเองมากพอ ถ้ายังคงตามเขาอยู่ คุณรู้ไหมว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ผลลัพธ์คือเขาก็จะเห็นว่าคุณเนี่ยไม่มีคุณค่าตัวเองมากพอ คุณขาดเขาไม่ได้ คุณขาดเขาแล้วชีวิตคุณไม่มีความสุข และสุดท้ายเป็นไง เขาบอกให้คุณไปซ้าย คุณก็ต้องไปซ้าย เขาบอกให้คุณไปขวา คุณก็ต้องไปขวา เขาบอกเขาว่างตอนนี้ คุณต้องมาเจอตอนนี้ ไม่งั้นคุณจะอดเจอเขา คุณก็ต้องไปเจอเขา สุดท้ายคุณจะเป็นเหมือนของตายครับของคนคนหนึ่ง เพียงเพราะคุณไม่เห็นคุณค่าของตัวเองมากพอ และแน่นอนครับว่าเมื่อคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณจะยิ่งรักตัวเองน้อยลงไปเรื่อยๆครับ เห็นคุณค่าตัวเองน้อยลงไปเรื่อยๆ และสุดท้ายคุณก็จะเสียตัวตนของคุณไป เพราะคุณพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาพอใจอย่างเดียว คุณจำคำคำหนึ่งเอาไว้นะครับว่าคนเรามักจะชอบคนที่มีเสน่ห์ในระดับที่เท่าๆกับเราหรือมากกว่าเรา และเมื่อไหร่ที่คุณต้องวิ่งตามใครสักคน นั่นหมายความว่าเสน่ห์ของคุณเท่ากับหรือมากกว่าเขาไหมครับ แน่นอนว่าไม่ ถ้าหากเสน่ห์ของคุณเท่ากับหรือมากกว่าเขา คุณจะไม่จำเป็นต้องวิ่งตามเขาครับมันจะเป็นการเดินไปด้วยกัน แต่การวิ่งตามเขามันเป็นสิ่งที่ทำให้เสน่ห์ของคุณลดลง และแน่นอนครับว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้เป็นแค่คนที่วิ่งตามเขา แต่ก็ไม่ได้เป็นแฟนเขา เพราะมันไม่มีใครหรอกครับที่อยากได้แฟนที่ดูมีเสน่ห์ด้อยกว่าเรา พาไปไหนก็ไม่รู้สึก proud ไม่รู้สึกมั่นใจ เพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่าคุณกำลังวิ่งตามใครสักคนอยู่ กลับมาโฟกัสที่ความสุขของตัวเองก่อน คุณสามารถหาความสุขด้วยตัวเองได้ คุณไม่จำเป็นต้องเอาความสุขของตัวเองไปฝากไว้กับคนอื่น การที่คุณต้องวิ่งตามใครสักคน เพราะคุณคิดว่าเขาจะมาเป็นส่วนเติมเต็มให้คุณ เขาจะมาเติมสีสันให้ชีวิตคุณ แต่สิ่งนั้นมันไม่เคย work ครับ ถ้าหากว่าใจคุณไม่เต็มซะก่อน เพราะฉะนั้นครับหา passion ของคุณให้เจอว่าคุณอยากทำอะไร อะไรคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายชีวิตคุณ อะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์ของคุณที่คุณอยากจะใช้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งใครสักคน แต่คุณสามารถกำหนดทุกอย่างและควบคุมทุกอย่างด้วยตัวคุณเองได้ หาสิ่งนี้ให้เจอครับ ใช้ชีวิตให้สนุกออกไปเจอผู้คนให้เยอะครับ ชีวิตเราครับ เราไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับคนคนเดียวครับ เราสามารถดีไซน์ชีวิตตัวเองได้ ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้ได้ ขอเพียงแค่คุณต้องกลับมาโฟกัสกับตัวเองให้มากพอ และเมื่อไหร่ที่คุณกลับมาโฟกัสกับตัวเองมากพอ คนที่เขาเห็นค่าของคุณ รู้สึกว่าคุณคู่ควรกับเขา และเขาก็คู่ควรกับคุณจะเข้ามาเองครับ ผมชองคาริสครับ